วันนี้อันโยมโยมแม่ได้มาร่วมบุญกับเพิ่นนะคะ ดีใจที่ได้มาร่วมบุญนำเด้อค่ะเด้อค่ะกับขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับ คำกล่าวของคุณแม่ดอกบัวคู่นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่นะครับที่ได้มอบ เป็นที่ระลึกกับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ ถ้าใช้ดีแล้ว ช่วยบอกต่อนะครับผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นสบู่ ยาสีฟันนะครับแชมพูนะครับตลอดทั่วเรือนกายนะครับผลิตภัณฑ์ของเรามีครบ ทุกส่วนทุกอย่างนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่นะครับ แม้แต่เครื่องดื่มรังนกก็มีนะครับซุปไก่ก็มีนะครับตราดอกบัวคู่นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับผลิตภัณฑ์ดอกบัวคูนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลิตภัณฑ์แล้วนะครับก็ขอให้เอาไปใส่นะครับใส่ดีแล้วก็บอกต่อบอกต่อๆกันไปนะครับว่าผลิตภัณฑ์ดอกบัวคูนี่ดีแบบไหนนะครับไม่ต้องว่ายังลายครับขอให้ใส่เองนะครับใส่เองรู้เองครับ ตัวนี้ใส่เองรู้เองเนี่ยพวกเราคล้ายๆบนว่าปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิตินะครับรับรู้โดยได้ด้วยเฉพาะตนนะครับของดอกบัวคูนี่ของแท้ครับพี่น้อง ของแท้ใจบุญครับทำบุญได้ อ่า ซื้อผลิตภัณฑ์ดอกบัวคูก็ได้บุญครับเพราะเงินเพิ่นเนี่ยเอาไปเฮ็ดบุญหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย
ขอ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร แล้วก็คณะสงฆ์ครับก็ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ นี้ก็ ให้อาจารย์พงษ์พันธ์ได้พักฉันภัตตาหารนะวันนี้ก็